สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เราก็ให้มาชมข้าวหอมมะลินะคะ ชีวิตแต่ละชีวิตนะคะ ข้าวหอมมะลิก็เปรียบเหมือนข้าวเหมือนเหมือนชีวิตหนึ่งนะคะ ถ้าเราหุงข้าวเขานะคะ ให้ขาวสะอาดและสวยนะคะ มันก็จะมีชีวิตชีวาในการกินใช่ไหมคะ ชีวิตคนเราทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่เหมือนกับต้นไม้นะคะ ธรรมชาติที่ขึ้น ขึ้นมาหนึ่งต้นนะคะ ก็พยายามจะขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งต้น ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้มี มีความสุขในชีวิตในสิ่งที่เราทำนะคะ ก็เหมือนข้าวสวยนี่นะคะ ข้าวหอมมะลินี่แหละค่ะ เขาจะสวยงามเมื่อเราตั้งใจนะคะ หุงเขานะคะ ให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมต้นไม้ที่มีชีวิตหนึ่งนะคะ นั่นคือชีวิตของธรรมชาติของต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราได้เข้าไปชมดูนะคะ ไปกันได้เลยจ้า ค่ะ เราก็มาชมนะคะ ต้นไม้นะคะจำปาดะนะคะ ก็เป็นชีวิตหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งชีวิตนะคะ ที่ขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือเป็นยอดของเขาเหมือนเขาว่าเป็นเด็กใช่ไหมคะ เด็กกำลังเติบโตขึ้นมานะคะ มาเป็นต้นไม้จำปาดะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขานึกว่าเขาตายไปแล้วนะ เขาก็ ขึ้นมานะคะ ให้งอกงามอย่างสวยงามนะคะ นี่นะคะ ต้นจำปาดะ ตอนแรกก็ร่วงไปหมดนะคะ ร่วงไปหมดนะคะ เราทนุถนอมเขานะคะ ให้เขากลับมามีชีวิตชีวาเกิดขึ้นอีกนะคะ ยอดเล็กๆนะคะ ยอดเล็กๆนะคะ ก็ออกใหม่มาแล้วนะคะ ก็ออกใหม่แล้วจ้ะ ก็เหมือนต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ เราต้องใช้ใจนะคะ ใจของเราเองนะคะ เข้าไปอยู่ใน ในนี้นะคะ ในต้นไม้เหมือนกันนะคะ ต้นไม้ มีชีวิตนะคะ เห็นต้นไม้บางอย่างนะคะ เวลาตัดจะมียางออกนะคะ ยางก็เปรียบเสมือนเลือดนะคะ เราต้องรักนะคะ อันนี้คือการมาชมดูนะคะ ชีวิตต้นไม้ชีวิตเกษตรนะคะ แล้วก็ยอดเขาออกนะคะ นี่นะคะ คล้ายๆยกเป็นพริกใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ คล้ายๆยอดพริกเลยนะคะ นี่นะคะ ที่เราเห็นเห็นเนาะ นี่ค่ะเขาก็จะผลิใบออกมาจะเจริญงอกงามต่อไปนะคะ ให้มีความคงทนนะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็เหมือนนะคะ ใบโหระพาที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ถึงเขาจะมีดินน้อย แต่เขามีความสุข มีความสดชื่นนะคะ หมั่นคอยดูแลนะคะ ความสดชื่นของใบ ใบกะเพราและใบโหระพาก็งอกงามขึ้นมานะคะ นี่นะคะ นี่คือต้นสับปะรดนะคะกำลังจะขึ้นนะคะกำลังจะขึ้นนะคะเราเอามาตั้งตรงนี้ให้เขาโดนแดดนะคะเขาก็จะขึ้นค่ะก็เหมือนกับลมพัดนะคะลมพัดไปพัดมานะคะก็มีความสดชื่นนะคะเหมือนต้นชีวิตต้นไม้นะคะก็มีความสดชื่นนะคะถ้าเราหมั่นดูแลนะคะต้นไม้นะคะเดี๋ยวให้มาดูต้นไม้นี่อีกอย่างนะคะ ชีวิตและต้นไม้นะคะ ก็คือสิ่ง อยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกัน สมานว่าเป็น คนคนเดียวกันหรือชีวิตเดียวกันนะคะอันนี้มาชมต้นไม้นะคะตอนแรกๆนะคะนี่เติบโตขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะให้ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะ ตอนแรกเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรากฐานเป็นอย่างนี้นะคะคิดมานะคะ เขายังเล็กต่อมาเขาก็โตเป็นเป็นสาวแต่สาวไม่มากก็เป็นรุ่นๆก็คือต้นนี้นะคะ นี่ก็ออกมาเห็นไหมคะโตขึ้นเยอะไหมที่มาให้ครั้งแรกดูคลิปครั้งแรกนะคะเขายังโตไม่ไม่ไม่เยอะเลยนะ ก็เหมือนต้นนี้นะคะนี่ก็อีกนะคะ นี่นะคะก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะ ขึ้นมานะคะตอนแรกเขาจะไม่ขึ้นเลยนะคะเขานิดเดียวนะคะเห็นไหมประมาณไม่เท่าไหร่นะคะเราก็จะให้มาดูการพัฒนานะคะ ของต้นไม้นะคะที่เราปลูกเอาไว้นะคะว่าเขาขึ้นแค่ไหนแล้วก็เหมือนชีวิตคนเราเนี่ย ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีหรือว่าเราเลี้ยงเด็กคนนึงยังตัวเล็กๆพอเขาโตขึ้นมานะคะก็เหมือนต้นไม้นะคะเราต้องให้ความรู้นะคะให้ความรู้กับเด็กก็เหมือนเราเนี่ยค่ะเราให้น้ำหรือให้ปุ๋ยกับเด็กนะคะให้เด็กได้มีความรู้นะคะในระยะแรกนะคะเพราะเขายังเยาว์วัยก็เหมือนต้นไม้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้มาดูต้นต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะเห็นไหมคะโตขึ้นเห็นไหมตอนแรกไม่ไม่นานเท่าไหร่ก็เป็นต้นนี้นะตอนนี้เขาโตขึ้นนะคะก็ก็เป็นแบบนี้นะคะเราจะรอให้เขาโตขึ้นนะคะพอเขาโตขึ้นเหมือนเยาว์วัยเราก็จะเอาเขาลงดินนะคะลงดินอันนี้เราเพาะให้เขาสูงขึ้นอีกนิดนึงค่ะใบนะคะโตขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะคะครั้งนี้เราก็จะมาต้นไม้เราจะโตใหญ่นะคะ ก็เหมือนนี่นะคะเห็นไหมคะยอดอ่อนๆนะคะ อันนี้ยอดอ่อนๆนะคะที่เห็นนะคะ ยอดอ่อนๆนะคะอ่อนนะคะกำลังแตกใบอีกนะคะตรงก้านนะคะมะเขาจะออกความสดชื่นของที่เราบำรุงเขานะคะน้ำพรวนดินเพื่อที่ให้เขาเจริญงอกงามนะคะในสิ่งที่ดีนะคะนี่นะคะสวยๆนะ ทุกต้นเลยนะคะ ค่ะดูได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะลมพัดเย็นมากเลยข้างบนนะ ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ เย็นเย็นนะคะ เย็นมากๆ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าแบบว่ากล้องแกว่งไปแกว่งมานะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ เพราะลมบางครั้งมันพัดบางทีเราอยู่เฉยๆก็กล้องก็หมุนไปหมุนมาได้นะคะ ก็ต่อไปก็จะพูดถึงว่า เป็นที่คำพูดที่เขาก็เหมือนเขาเขาบอกมาว่านะคะ เมื่อคนเรานี่นะคะ ไม่ต้องไปหาความสุข ความสุขของเราก็อยู่ที่ต้นไม้ เราไม่ต้องไปหาใครที่ไหนนะคะ ความสุขก็อยู่ที่ต้นต้นไม้นี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปหาความสุขความสมบูรณ์แบบที่ไหนให้มันไกลหรอกนะคะ แค่ใจของเรามีความสงบก็พอใจของเรานะคะ มีความสงบสงบก็พอนะคะ นี่นะคะ ใจของเรามีความสงบก็พอ นั่นแหละคือชีวิตที่ดีของเรานะคะ คือชีวิตที่ดีของเราของเราแล้วนะคะ เป็นชีวิตหนึ่งนะคะ เป็นชีวิตที่ดีของเราแล้วนะคะ ของเราแล้วนะคะ เป็นธรรมดานะคะ ก็บอกว่าชีวิตนั่นแหละ คือชีวิตที่ดีแล้วของชีวิตของชีวิตเราเองเลยนะคะ นี่เหมือนกับใบกำลังเติบโตนะคะ ชีวิตหนึ่งก็อยู่ที่ต้นไม้นะคะ ความสุขความสงบสุขเราไม่ต้องไปเอาที่ไหนนะคะ ก็เอาอยู่ที่บ้านของเรานี่ค่ะ ในการปลูกต้นไม้เพื่อความสุขนะคะทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามนะคะ นั่นก็คือค่าของชีวิตเราแล้วนะคะ เราคลายเครียดหรือเราทำอะไรเราก็มีความสุขนะคะ นี่นะคะเราก็จะให้ดูนะคะกำลังขึ้นเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคือความสุขของชีวิตจริงๆเลยนะจ๊ะนะคะ เขาบอกเป็นธรรมดาที่ช่วงหนึ่งนะคะของชีวิตนะคะ แต่ละคนนะคะ ของแต่ที่เราจะรู้สึกแย่แต่ขออย่าท้อแท้นะคะ เมื่อเรารู้สึกแย่นะคะ เพื่อนๆก็อย่าท้อแท้นะคะ นี่นะคะต้นไม้นะคะ เป็นชีวิตหนึ่งนะคะ เมื่อยามที่เรานะคะ รู้สึกจะแย่แล้วในชีวิต เราอย่าท้อแท้ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ในสิ่งสิ่งนั้นเลยจ้ะเรามาดูต้นไม้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีความรู้สึกที่ดี มีความสงบสุขของชีวิตนะคะ นี่ให้ดูแต่ละต้นนะคะ เราไม่ไปไหนแล้วชีวิตของเรานะคะ ความสุขก็อยู่ที่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็คือความสุข ความสุขก็อยู่ที่ต้นไม้นะคะ ที่มีชีวิตมีค่านะแต่ละค่ะแต่ละครั้งที่เราจะทำอะไรออกมา เราก็ต้องทำด้วยความความสงบทางจิตใจหรือความสุขนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวหาความสุขที่ไหนละค่ะ ที่บ้านเราเราทำที่บ้านของเราให้เป็นให้มีความสุขว่าดีพอแล้วนะคะ บอกว่าอย่าท้อแท้เพราะคงไม่มีใครที่จะแพ้หรอกนะ ทุกคนรู้รู้นะคะ ไม่มีใครที่อยากจะแพ้นะคะนี่ต้นไม้นะคะ เราไม่แพ้นะคะ ต้นไม้เราก็ใบใหญ่แล้วนะ ใบใหญ่แล้วว่าคงไม่มีใครที่จะแพ้ได้ทุกๆวันหรอกนะ จริงๆนะคะ ไม่มีใครแพ้ได้ทุกๆวันนะคะ ชีวิตมีค่านะคะ ชีวิตทุกคนก็มีค่านะคะ คนเรานะคะจะดีได้หรือ ดีไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองนะเราจะทำสิ่งนั้นให้ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราก็เหมือนกันปลูกต้นไม้นะคะเราอยากจะปลูกต้นไม้นี้ให้เจริญงอกงามก็อยู่ที่ มือสองข้างของเราเองนะคะเหมือนกับต้นมะละกอต้นนี้นะคะ ที่ขึ้นสูงนะคะ สูงไปนะคะถึงเขาไม่ไม่มีลูกนะคะแต่ความอดทนความคงทนของเขานะคะก็ ทำให้กิ่งก้านของเขานะคะ ชูช่อได้สวยงามนะคะอันนี้นะคะจะเรียกมาเรื่อยๆนะคะนี่เราก็พามาชมนะ มาดูนี่นะคะ ภูมิใจมากนะคะขึ้นมาแล้วนะคะต้นไม้ขึ้นมาแล้วอย่างสวยงามนะคะอาจประมาณอีกสองอาทิตย์อาจจะโตมากกว่านี้นะคะเขากำลังขึ้นนะคะแต่เราบำรุงแต่ไอ้ต้นต้นเล็กๆนี้นะคะเขาเพิ่งจะออกก้านแล้วนะคะ ข้างล่างนะคะอันนี้ต้นนี้นะคะต้นที่เห็นนะต้นนี้นะคะต้นนี้กำลังจะออกแล้วนะคะ ออกนะคะเพิ่งเพิ่งขึ้นเองนะ เรานึกว่าเขาจะนึกว่าจะตายนะคะเขาก็ขึ้นอันนี้อันนี้ขึ้นมาแล้วเป็นใบอ่อนๆนะคะเป็นใบอ่อนๆขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าต้นไม้นะคะก็คือชีวิตชีวิตมีค่าชีวิตก็คือต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็คือชีวิตชีวิตก็คือต้นไม้ทำยังไงให้ต้นไม้งอกงามชีวิตของเราก็จะ งอกงามตามต้นไม้นะคะความสุขไม่ได้อยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ตัวเราเองนะคะและอยู่ที่ กำลังใจความสงบของจิตใจนะคะอันนี้นะส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเอาสิ่งดีๆมาฝากเอาคำพูดหรือคำที่เรานึกคิดดีๆมาฝากนะคะเกี่ยวกับชีวิตชีวิต ชีวิตคือต้นไม้ต้นไม้ก็คือชีวิตด้วยความสงบสุขทางจิตใจนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกท่านที่มารับฟังรับชมจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ